เขมรวิ่งหนีป่าแตก แม่ทัพใหม่ลุยปิดเกมหนองจาน ทำเขมรแห่หนีกระเจิงแอบลักลอบมาไทยแต่จับได้ทันควันจนหมู่บ้านเขมรร้างเป็นป่าช้าเรียบร้อย โดยตอนนี้สถานการณ์บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วเองก็ยังถือว่าต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยเฉพาะที่ตอนนี้ทางกองทัพภาคที่ 1 เองก็ได้แม่ทัพคนใหม่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ต้องเรียกได้ว่าโหดดุดันกว่าคนเก่าอย่างชัดเจน เพราะล่าสุดเพิ่งได้รับตำแหน่งท่านแม่ทัพก็ลุยทันที มีการเดินทางมาหนองจานเพื่อปิดฉากแบบเหนือชั้น โดยเมื่อเวลาประมาณ 21 นาฬิกา วันที่ 1 ตุลาคม ทางด้านพลโทวันยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 1 คนใหม่ได้เดินทางลงพื้นที่บ้านหนองจานเพื่อเตรียมรับฟังข้อมูลสถานการณ์จากหน่วยในพื้นที่ซึ่งมีพลเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศกองกำลังบูรพาศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 รวมถึงผู้ใหญ่บ้านหนองจานและชาวบ้านรอต้อนรับสวมกอดท่านแม่ทัพภาคที่ 1 ด้วยความอบอุ่นทั้งนี้ชาวบ้านได้มีการบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตรงบ้านหนองจานให้กับแม่ทัพภาคที่ 1 ฟัง รวมถึงปัญหาของชาวบ้านที่ไม่สามารถเข้าไปเกี่ยวข้าวในพื้นที่ที่ถูกเขมรลุกล้ำได้ โดยด้านของแม่ทัพภาคที่ 1 คนใหม่ก็ได้ให้กำลังใจทั้งชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนี่ถือว่าเป็นภารกิจแรกหลังจากรับตำแหน่งและนี่ถือว่าเป็นการเดินทางลงพื้นที่ก่อนกำหนดการอีกด้วย แต่ก็ยังไม่จบเท่านี้นะครับเพราะได้มีรายงานล่าสุดว่าแม่ทัพภาค 1 คนใหม่ป้ายแดงก็ลงพื้นที่ชายแดนไทยเขมรอย่างเป็นทางการเพื่อมอบนโยบายการปฏิบัติงานให้กับเจ้าหน้าที่ทหารประจำชายแดนพร้อมยืนยันจะเดินหน้าดำเนินการล้อมลวดหนามกั้นชายแดนตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเร่งด่วนวันนี้ 2 ตุลาคม เวลา 13:30 น.พลโทวันยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 1 ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 เดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่กองกำลังบูรพาโดยจุดแรกได้ลงพื้นที่จุดตรวจ 34 บ้านหนองหญ้าแก้ว หมู่ที่ 3 ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านเปรยจันทร์ อำเภอโอโจโร จังหวัดบันเตียเมียนเจของเขมร ซึ่งเป็นพื้นที่ชาวเขมรได้บุกรุกเข้ามาอาศัยอยู่ในดินแดนของไทย โดยมีพลตรีเบญพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาพันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองให้การต้อนรับพร้อมพาเข้าชมพื้นที่อย่างใกล้ชิด ซึ่งบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วก็มีมวลชนชาวเขมรเป็นพระสงฆ์รวมตัวกันอยู่ประมาณ 20 รูปโดยยืนอยู่บริเวณรั้วป้องกันตัวเองอย่างสงบไม่มีการยั่วยุและส่งสัญลักษณ์ใดๆทั้งสิ้นโดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการลงพื้นที่จากนั้นเวลาประมาณ 14:30 น.คณะได้เดินทางลงพื้นที่บ้านหนองจานบริเวณหลักเขตแดนที่ 46-47 ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ศูนย์อพยพเขมรเดิมเมื่อ 40 ปีที่แล้วและอยู่ตรงข้ามบ้านโจกเจยะจังหวัดบันเตียเมียนเจของเขมรและหลังจากตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมด ด้านแม่ทัพภาคที่ 1 ก็กล่าวว่าการลงพื้นที่ชายแดนครั้งนี้ก็เพื่อดูสถานการณ์ชายแดนและมอบนโยบายให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติแนวชายแดนด้วยความเข้มแข็งและยึดตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเข้มงวดและยังบอกอีกว่าผมมาดูแลประชาชนส่วนเรื่องปฏิบัติการแผนต่างๆในส่วนกำลังทหารตำรวจจังหวัดพร้อมหมดครับแต่ว่าจะปฏิบัติการอย่างไรนั้นเมื่อได้เปรียบเราจะดำเนินการทันทีและในขณะเดียวกันนะครับด้านเพจกองทัพบกทันกระแสก็ได้ระบุการมาของแม่ทัพภาคที่ 1 ว่าหลังครบกำหนดแล้วยังไงต่อคำถามที่หลายๆคนสงสัยแอดมินสืบมาแล้วหลังครบกำหนดที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปแจ้งความแจ้งเตือนแล้วทางเขมรยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆไทยจะเริ่มกระบวนการดังนี้นี่คือเขตอธิปไตยไทยใช้กฎหมายประเทศไทยเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆทั้งตำรวจป่าไม้ปกครองทหารจะร่วมมือกันบังคับใช้กฎหมายตามขั้นตอนโดยมีข้อควรระวังที่ยังเสียเปรียบคือฝ่ายเขมรจะใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์รวมมวลชนและจัดฉากฟ้อง IOT อีกดังนั้นการดำเนินการต้องรอบคอบทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชนคนไทยเป็นสิ่งสำคัญพี่น้องคนไทยและสื่อโปรดเข้าใจคำตอบบางอย่างก็ไม่สามารถตอบได้เนื่องจากอาจจะมีผลกระทบต่อทางยุทธวิธีของกองทัพซึ่งนี่ก็คือการรายงานล่าสุดจากทางกองทัพภาคหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเขมรเละแน่หลังปล่อยให้เล่นมานานจนทำเอาตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนเขมรจะหมดแรงแล้วเพราะในวันนี้ 2 ตุลาคม 2568 บรรยากาศล่าสุดบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงสระแก้วพบว่าสถานการณ์ทั่วไปยังคงสงบไม่มีเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นไร้เงาชาวบ้านค่อนข้างเงียบเหงาไร้ม็อบกำนันลีมีแค่ชาวบ้านในพื้นที่ราว 20 คนและทหารเขมรอีก 7-8 นายเท่านั้นที่จุดเต็นท์เพิงพักสีฟ้าซึ่งเป็นตำแหน่งหลักของฝ่ายทหารเขมรอย่างไรก็ตามนะครับสาเหตุหลักๆที่ชาวบ้านเขมรไม่มีการออกมาปั่นป่วนหรือก่อม็อบอีกก็คาดว่ากำนันลีเงินหมดแล้วและอีกส่วนก็เพราะว่าไร้งานทำหลังมีรายงานว่าบ้านหนองจานกลายเป็นแหล่งขนแรงงานเขมรลักลอบเข้าไทยไปซะแล้วเพราะช่วงเช้ามืดของวันที่ 30 กันยายนกองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 ได้ออกลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบเมื่อมาถึงบริเวณไร่อ้อยท้ายหมู่บ้านอ่างศิลาหมู่ที่ 5 ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ก็ได้พบกลุ่มแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองชาวเขมรเยอะถึง 44 คน โดยจากการสอบสวนกลุ่มแรงงานผู้ถูกจับกุมก็ให้การว่าแรงงานทั้งหมดได้ลักลอบข้ามแดนจากประเทศกัมพูชามายังไทยโดยหลบหนีเข้าช่องทางธรรมชาติเพื่อจะเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโคกสูงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนอกจากนี้ยังได้เผยภาพจากโดรนกันจอมพลังที่สามารถระบุตำแหน่งพวกเขมรได้อย่างยอดเยี่ยมจนคุณกันจอมพลังได้ออกมาโพสต์ว่าอินฟลูเขมรว่าไง2วันโดรนจับความร้อนมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ร่วมกับตำรวจชายแดนจับคนเขมรที่บ้านหนองจานได้95คนอินฟลูยังกล้าปากดีอยู่เปล่า
เขมร ตา
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดลี่ดราม่า